กระเป๋ายาของ
ครับเดี๋ยวก็ใกล้จะถึง
ผู้ไปกันอยู่ รถตู้
เดี๋ยวบอกถึงจะได้ลงนะครับเนาะ จะลง กำลังไลฟ์สด อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับที่เข้า เจริญให้กำลังใจ นี่ก็ของตั้มดัมซิ่งนะครับหรือช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เสี่ยตั้มเจณีนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ถอดรองเท้าด้วยนะครับ ถอดรองเท้าถอดรองเท้า อาจารย์ครับมีน้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งครับอาจารย์ ครับ
สาธุสาธุครับ
ได้
สาธุสาธุครับ
จับน้ำนะครับจับน้ำไว้